สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ครับผมสวัสดียามเย็นครับหกโมงครึ่งครับวันนี้เราก็อยู่กันที่หมาย บ่อไทเคียนครับหมายที่ผมกับไม้มาลื้อกันอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็หลังจากนี้ไปแล้วก็ที่เราไปลงคลิปกับเอ่อพวกคิวเกียวนะครับที่เราไปล้อมอวนกันสี่คนตรงนั้นก็หลังจากวันนั้นฝนก็ตกกระหน่ำมาเรื่อยๆครับจนวันนี้ครับน้ำท่วมไปหมดแล้วนะครับผมวันนี้ก็เลยชวนไม้มานะครับเพื่อจะมาลงเบ็ดโฟมครับไม้อยู่ตรงนู้นนะครับผม นู่นเลยนะครับ <laughs> ไม้กำลังลงเบ็ดโฟมครับก็เป้าหมายเรานะครับวันนี้เบ็ดโฟมหมึกแห้งนะครับ แล้วก็จะเลาะมาทางเนี้ย แต่ว่า น้ำขึ้นเกินนะครับเมื่อวานยังพอดีครับอันนี้ขึ้นเกินเริ่มจะเข้าป่าแล้วครับเรากะว่าเอาแค่ไม่ให้เข้าป่านะเราจะเลาะมันจะง่ายครับป่าจะไปหากินที่ใหม่ๆอุ้มมีปลาขึ้นด้วย นะครับก็มันเริ่มจะเข้าป่าแล้วแหละตอนนี้นะครับไม่รู้จะ work ป่ะนะแต่ก็เดี๋ยววนรอบนี้ครับเบ็ดประมาณหกสิบหลังได้นะครับวนรอบไปนะครับตรงที่น้ำขึ้นมาตรงนู้นไม้ก็ลงแค่ตรงนั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาลงทางนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะเก็บ เกี่ยวหมึกแห้งแล้วก็โยนโยนโยนอย่างเดียวเลยนะครับไม่ผูกด้วยเพราะน้ำมันก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับน้ำตื้นๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะได้มาบันเทิงกันหน่อยตอนแรกกะว่าจะมาฟันปลามาแทงปลาด้วยครับแต่น้ำตัวนี้ระดับน่องเอ้ยครึ่งหน้าแข้งนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะขุ่นนะครับไม่ได้แล้วนะครับเบ็ดอย่างเดียวครับงานนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขากลับถ้ามันมีติดเดี๋ยวก็ทายดูนะแต่ไม่น่าจะมีนะเพราะว่ามันลงง่ายแล้วแค่เกี่ยวโยนเกี่ยวโยนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน ดึงแล้วเหรอ ใช่เปล่า เฮ้ยดึงจริงเฮ้ย
เฮ้ยโดนปะ
เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชม เราเดินกลับมาแล้วดูเบ็ดนะครับโดนแล้วครับนี่ครับ แต้มแรกสำหรับคืนนี้ของเรา ปลาช่อน อ๋อ
โดนจริง
อ่าแกะได้ไหม คืนป่ะ
ถ้าแกะได้ก็โอเคอะ
แกะได้ก็ลงต่อ โอเคแต้มแรกนะครับคืนนี้นะครับ แหม ได้ดูครับเดินระวังเดินกลับ ก็โอ้โหเป็นพื้นที่ที่เราไม่เคยเดินเลยครับเพราะว่าทุกทีมันจะเป็นป่าอย่างนี้ครับปีนี้มีคนเผาไฟนะครับไม่ใช่คนเผาไฟแล้วเขาเผาถ่านแล้วน่าจะลามเข้ามานะครับแล้วคนเผาถ่านก็หนีไปเลย <laughs> เราก็เลยได้รู้ว่าพื้นที่แถวนี้มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันเต็มๆนะครับว่าพื้นที่มันเป็นไงนะครับเดินเข้าไปข้างในโอ้โหมีหลุมปลาเยอะมาก
หกสิบหลัง
หกสิบหลังทั้งหมดนะ เกินไหมแกะได้ไหมกระชากเลยเอาเบ็ดลงอีก
ลูกปลาอะไรอยู่เนี้ย
อะไรมีดึงเหรอ เฮ้ย ตื้นๆเลยเหรอ ได้ตัวเปล่าดึงอยู่ป่ะ ดึงอยู่ไหม
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่
อยู่ มีตัวมีแต้มมีแต้มเป็นไง
อยู่ มา
ช่อนฮ่า
ไหนเดียวกันอีกแล้ววะ
หากินน้ำตื้นนะเฮ้ยไซส์เล็กๆเยอะป่ะ ไซส์ใหญ่ยังไม่มานะครับสำหรับคืนนี้ กินไวด้วย
เออวะ
เป็นไงดึงเลยกระชากเลย
ติดมุมปาก
เออเราต้องการเบ็ดลงครับเบ็ดเราน้อยมีหกสิบลังเอง ไม่คิดว่าจะกินจัดขนาดนี้
เฮ้ย
มีก็
อะไรดึกดึกดึกน่าจะลงไปนะ
ไม่ ไม่รู้อ่ะ
แต่ว่าไม้ดึกดึกอ่ะ
เออเออเดี๋ยวเข้าไปดู
แต่ว่าโฟมหายอ่ะ
แล้วเออเดี๋ยวเข้าไปดู อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อนะครับแล้วลงต่อ
ตัวใหญ่ด้วย
ไหนอะไร
กันเลยดิครับ
อ้าวโดนจริงอ๋อไอ้ที่ไม้ขยมยมอะไรนะ
อุ้ยอ่ะ เออ
โดนจริงๆนะครับผม
เฮ้ยจะหลุดแล้ววะ
ติดติดกันเลยเฮ้ยตัวใหญ่เหรอ
ใหญ่ใหญ่
เฮ้ยตัวนี้ใหญ่อะ
จะหลุดแล้ววะ
ก็ไม่หลุดหรอมั้งดึงดีๆ
เกาะปาก
อยู่ในน้ำนะผมเห็นอยู่ในน้ำนะครับ
ใหญ่ครับใหญ่
อุ้ย
ได้อยู่
มีเสียงไกลๆอุ้ย
อุ้ย ข้างหน้าก็ใส่หล่น
ข้างหน้าได้ยินเสียงปั๊บนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้มีเสียงปั๊บอีกแล้ว <laughs> เออตัวนี้ใช้ได้ข้อมือนะครับ
มึงเอ้ย
ข้อมือผู้ใหญ่ไอ้ตัวตัวที่ได้เมื่อกี้ข้อมือเด็ก โอ้ปลดเบ็ดได้ด้วยนะครับโอเคลงต่ออีกนะครับสามแต้มแล้ว
มึง ไอ้สิงเอ้ย
โอ้โหมันไปเลยครับคืนนี้
วันนี้มึง เรียงกันแล้วนะ
คืนนี้ครับติดสามตัวเอ้ยตามเบ็ดเรียงกันเลยนะอันนี้
อ๋อถือไว้
ว้าวสุดยอด
เรียงกันเลยนะเนี่ย
แจมไปดิแจมไปดิ
ไอ้เมื่อกี้ดิ้นอยู่นะจ้า
<laughs> อันนี้ไม่ได้ถ่ายนะปลาดึงไปหลุดนะครับเมื่อกี้นี้
หลุดหลุดกินทุกหลังจริงปะ
ต่อเนื่องเลยนะต่อกับเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็ไม้บอกว่าข้างหน้ามีดึงอีกแล้ว
ดึงดึงมันดึงลงไปข้างล่างเพราะว่าใส่
อันไหนอันนี้ได้เปล่า
ฮะ
อันนี้เหรอ
เออ
อ่าเดี๋ยวไปดูกันเป็นเหยื่อก่อน
เพราะว่าใส่ไปนี่
ไม้บอกว่าคิดว่าน่าจะโดนนะ น่าจะโดนดึงนะ <laughs> หรือจำไม่ได้ก็ไม่รู้
โดนดิ โดน
ดึงเหรอเฮ้ยตึงเลยว่ะ
อืม เพราะว่าใส่ไปนี่ไง
อ่าไม้ก็จำได้นะปลาดึงนะครับ
นี่แหละที่มันดิ้น ไม่ใช่หลังที่มันหลุดหรอวะมันดิ้น ที่ใส่ไว้ตรงนี้
ดูสิดูสิมีผลงานเปล่า
มีสิครับ
ดึงไปแล้วมีสู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ตอบโต้ไหม
พันอยู่ไหนวะ โอ้ไม่อยู่
ไม่อยู่อ่ะ
อืม
ปลากินแต่ไม่อยู่นะโอเค
หมดละ
สองหลังครับหลุดสองคู่เลยแสดงว่าปลาน้อย อะไร
โอ้ยปลาลากโฟมไป
<laughs> ไม่ได้ดูเฮ้ย
อู้หลุด
อ้าว
เว้ยเอ้ย
ปลาเพิ่งจะมากิน เมื่อกี้ย่อนไง ปลา
หลังก็โดน
ไหน เนี่ยเหรอ เมื่อกี้ใส่ย่อนเออเออนี่ก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงปะวะเฮ้ยมันจะจริงเว้ย
หลังนี้ปลาลากโฟมเลยนะเมื่อกี้ ย้อนไป
<laughs> เมื่อกี้เดินผ่านมายังย่อนอยู่ไง
ปลาเพิ่งกินจริง
เออมันเพิ่งจะกินเมื่อกี้อะดิ
เป็นเหยื่อเลย เอาปะเหยื่อไหม
<laughs> เป็นไงอันนี้ที่ว่าโดน
หายจริง
<laughs>
แต่ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า
เมื่อกี้มันยุบยุบอยู่ตรงเนี้ย
มันพันขึ้นไป
อยู่เปล่าไม่รู้นะ
อยู่อยู่
อยู่ไหม อยู่ด้วย
ไอ้สวยอยู่
อีกแต้มนะครับผมปลาช่อน ช่อนล้วนๆอยู่แล้วครับ พรุ่งนี้เช้าจะมีลงเป็นปลาไหลบ้างนะครับ
อืม นี่น่าจะปลาไหลบ้าง
โยนไว้เฉยๆนะครับทุกหลังนะครับไม่มีการผูกนะครับ <laughs> เป็ดโฟมขนาดแท้โยนทิ้งเดียว เพราะว่าดูพื้นที่แล้วมันรกนะครับยังไงก็ไปไม่รอดอยู่แล้วนะครับ
เมื่อกี้มันเพิ่งกินจริงวะ
ไหนวะ
คือไอ้หลัง
ก็เมื่อกี้เดินผ่านมันยังย่อนอยู่ไง
แห้งลากเบ็ดเลยอะ ดึงขึ้นมากระโดดดุ้งโอ้โห
เออ
ใส่เกลือก
โอเค นั่นแหละได้แล้วไซเนื้อหวานหวานนี้แหละ
อืม
เนื้อหวานนะครับไซนี้ แจมตัวที่เราอะไรก็ไม่รู้ตัวที่ สี่เหรอ
อืม
เออพยายามเอามันออกมา
ออกออก
<laughs> มันเป็นเรามีน้อยต้องใช้ โอเคแต้มที่สี่นะ หลังนี้ก็ดึงนะไม้เขาว่านั้น เป็นยังไงเขาดึงเข้าป่าทางนั้นเลย ดึงเข้ากองขยะนะครับ มีเปล่าไม่รู้ ต้องแหวกดูซะก่อน มีไหมไม่มีอันนี้ไม่มีนะ มาถึงหลังสุดท้ายแล้วครับผม หลังเริ่มต้นไม่ใช่หลังสุดท้ายหลังเริ่มต้นนะครับ
มันดิ้นดิ้นอยู่
อึ๊บ อ้าวหมายบอกว่าโดนลากนะ นู่นอ๋ออยู่นู่น นี่ครับลากไปอยู่ตรงนี้
โอ้นี่เลย
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ
โดนแล้วดิ
โดนไม่โดนไม่รู้
โดนจะไปไหนวะ
ก็ลองลุ้นกันดูนะครับว่าจะโดนหรือไม่โดนลากไปตรงนู้นนะ เฮ้ยเจ้าเป็นไง โดนอะไร
ไม่สู้
ไม่สู้ <laughs> ไม่บอกไม่สู้นะ ไม่มีครับผมหลุดไปนะหลังแรกโอเคครับผมพรุ่งนี้เช้าเรามาดูผลงานกันนะครับว่าจะ อลังการงานสร้างขนาดไหนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้เราจบเพียงแค่นี้นะเราต่อกันในคลิปนี้แหละพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับผมเจอกัน สวัสดียามเช้าครับผมวันนี้มาเริ่มจากจุดเริ่มต้นนะครับคือจากนี้ครับทางลงกองขยะนี้แหละ รู้สึกว่าปลาจะขึ้นไปเยอะเลยนะครับเนี่ยปลาอยู่ทั่วเลย แต่ว่าที่เบ็ดเราไม่รู้มีกี่ตัวนะ โอเคไปพร้อมลุยครับผมลงเลย
ว่าแล้วผม
หลังแรกครับผมอยู่ไหนก็ไม่รู้
โอ้ย
อยู่ไหม ยังอยู่ ระวังนะขวดเยอะนะตรงนี้ อ๋อขวดอยู่นี่ครับอยู่ริมนี่ครับ อ่ะก็นี่ครับบรรยากาศยามเช้านะเราใส่นี้ไล่ลงไปแล้วก็เข้าไปในป่านู้นนะครับน้ำเข้าไปในป่าอย่างนู้นนะครับเป็นพื้นที่ที่เราไม่เคยเข้าไปเลยนะครับเพราะเมื่อก่อนมันเต็มไปด้วยต้นหญ้านะครับ ถึงน้ำแห้งน้ำลงก็เต็มไปด้วยต้นหญ้านะครับปีนี้นะครับนู่นแหละ <laughs> กองเผาถ่านอยู่ตรงนู้น <laughs> น่าจะไฟจากเผาถ่านเลยทะลุมานะครับเผาไหม้ไปหมดเลย เนี่ยมีปลาขึ้นอยู่นะครับ เนี่ยตอนมองจากข้างบนนี้ปลาเพียบเลย อันแรกนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆนะครับอันไหนโดนเราก็จะตัดให้ดูนะครับ ปลานิลมาตรงนี้แล้ว น้ำก็ตื้นๆนะครับไม่ได้ลึกเลย ปลานิลก็มาตีหลุมนะครับ หว่านแหไม่ได้นะเพราะเต็มไปด้วยตอไอ้นี้ที่ไม่ไหม้อยู่
ยก
ตอพวกนี้นะครับเนี่ย
แต่ตอนนี้มาตีหลุมเลยวะ ปลาช่อนมันขึ้นมากินบ้างเหรอ มีดึงไว้ถัง
ไหน
นี่แหละ
มีดึงเหรอ
มีดึงไม่เคย ดูว่ามีเยอะไหม
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบไม่มีนะครับมีดึงแต่ไม่ติดนะครับ
เก็บเหี้ยวเว้ย
ฮะ
เก็บเหี้ยวว่ะ
เฮ้ย เมื่อคืนเราเก็บไปหมดแล้วไงแถวนี้
จ้า ดึงมาพันอยู่นี่
อ่า อุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่ดีไม่
ปลาดิ
ช้อนเลยนินก็ไม่รู้
นินนะดินะ
แรงดีแท้
มาช้อน
อ่ะตอนนี้เก็บเฮลอยู่นะครับจากตรงนู้นมายังไม่มีอะไรนะ ผมก็จะไปลุ้นตรงนู้นแล้วที่น้ำขึ้นไปใหม่ๆแล้วเพราะตรงนี้เมื่อคืนเราเก็บปลาไปแล้ว
ก็หมอแดกแล้วเหรอ
ฮะ
ก็หมอ
กินกินปลาหมอก็กิน
กินหมึกแห้งนี่นะ
ใช่
โอ้
ไหนติดปลาหมอเหรอ อ่าฮะ ปลาหมอหนึ่งแต้มครับกินหมึกแห้งตายที่เลี้ยว ตายแน่นอนพันหายใจไม่ได้ แต้มแรกครับสำหรับเช้านี้ปลาหมอนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ใหญ่ๆมันไปไหน
โอเคไม่น่าจะมีอะไรละแถวนี้ โอ้โหใส่เสื้อแขนสั้นมางานงอก
นู่นนู่นดิ้นอยู่นู่น
ฮะ
บนนู้น
อ้าวมีดิ้นแล้วครับตรงนู้นครับผมออกแล้วมันน่าจะไปอยู่แถวป่านั่นแหละ
ปลาดิ้นไม่รู้นะ
โอ้เมื่อคืนเราใส่เบ็ดอยู่ตรงนี้น้ำขึ้นมาอย่างนี้อีกแล้วนะครับ น้ำก็ขึ้นเลยมาเรื่อยๆนะครับ ก็คงจะใส่เบ็ดได้วันเดียวนี้แหละ <laughs> เย็นนี้ก็คงมาซ้ำไม่ได้แล้วโอ้ยสองตัวเลยเหรอ
เออ
อุ้ย
ตัวเป็นโลอะ
เฮ้ยดิ้นแรงว่ะ เฮ้ย
ของแท้
เฮ้ยของแท้เฮ้ยสองจุดอะใช่ไหมหรือว่าจุดเดียวกันเชือกดึง
ไม่
หรือตัวเดียวกันเชือกดึง หรือยังไง
ดึงมาดิ
หรือยังไง
ดึงมา
ใช่ไหมตัวเดียวใช่ไหมนึกว่าสองตัวอ๋อ ดึงจากจุดนี้ไป
ใช่
ไปอยู่ตรงนู้นครับ
ตรงนี้ก็ดึงมันสองตัว
อ๋อสองตัวครับผม
แต่ว่า
จริงๆหลังนี้เก็บเลยหลังนี้ไม่โดนครับ
หลังนี้ไม่โดน
เดี๋ยวเราลองมาดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ไม้เก็บครับ
ดึงมาพันกันไงสองตัว
โยนได้เลยเบ็ดโฟมเราไม่ต้องผูกอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่โล่งๆแล้วก็ไม่ได้ลึกนะครับ อันนี้ไม่โดนนะ
ลากจากนั้นมานี้
เอาละเรามาลุ้นตัวนี้แล้วน้ำแรงดีแท้เนี่ย
น้ำแรง
น้ำแรงดีแท้อ่า คนละตัวกันเลยใช่ไหมโอ้นี่ไงเห็นตัวแล้ว ไม้นี่ไงเห็นตัวแล้ว นี่ครับน้ำใสๆครับ ท่านผู้ชม วับ นี่นี่นี่อยู่นี่ใต้น้ำนี่นี่ครับผม โอ้ หนึ่งตัวโอ้คนละตัวกันอันนั้นจริงๆด้วยนะครับนี่อีกตัวหนึ่งที่ติดกันเลย ปลาที่นี่ออกจากหัวโตนิดนึงนะครับเหมือนจะโดนช็อตมานะ เพราะเจอน้องๆที่เขามาหากินในนี้เขาบอกเมื่อก่อนมีคนช็อตบ่อย ปลาเลยหัวโตนะปลาช่อนนะครับ มีแต่ตัวเล็กๆนะครับที่มันไม่โตนะครับถ้าตัวเริ่มใหญ่นี้โตนะครับ
เอาถุงมา ถุงถุง
อ่า ภารกิจถุงครับ ใส่เลยอ่ะ
ไปเลย
แบกให้หน่อย นี่ครับผมแต้มสวยๆจริงๆครับเป็นทางการหนึ่งแต้มนะครับเมื่อกี้ปลาหมอตายตายอ่ะตรงนี้ก็แรงนะเมื่อกี้นี้
นี่ใหญ่กว่าวะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่
เห็นตัวเลยเหรอ
อืม
ไหนวะ
ไหนนี่แหละ
ใหญ่แค่ไหนวะ เอ้ยใหญ่อยู่ใช้ได้ใช้ได้
เอากันนะ
พอกันนะครับเท่ากัน <laughs> กลืนเบ็ดอยู่แน่นอนแหมกลืนเบ็ด อ๋อลืมดู โอเค สองแต้มนะครับผมช่อนเช้านี้ใหญ่กว่าเมื่อคืนนิดนึง
ลากมาหากันเลย
<laughs> ติดที่เดียวกันด้วย
แต่ว่าหลังนี้ไม่ติด
อันนี้ไม่ติด
ติดนี้กับนู่น
โอ้ต้องเดินลุยน้ำแล้ววะสาเมื่อคืนอุตส่าห์แหวกหญ้าเดินขอบขอบหญ้านะ ถ้าทำทางเดินขอบขอบหญ้าเช้านี้ต้องลุยน้ำครับก็ใส่ชุดเอี้ยมอย่างนี้นะครับอยู่ได้นะครับ
ลากหลังนี้มาเลย
ลุย เออตรงนี้แหละ
หลังนี้
ทางตรงนี้แหละ
แล้วหลังข้างหน้าไปไหน
หลังหน้าก็จมนะ
ไหนอะ
หลังหน้าก็จมนะนี่ไง จมนะครับมีการดึงจมนะครับมันต้องมีการพันกระตออยู่นะครับ
ไหนวะ
นี่ไง
มองไม่เห็นนะ
อ่า
ว่างงไปหมดแล้วมันลากไปหากัน
ชึบชึบชึบจมนะครับจมนะครับมีผลงานหรือเปล่า โอ้ไม่ได้แล้วเย็นนี้นะน้ำขึ้นอีกนะ ไม่ได้แล้ว ปลาช่อนจะกินขอบๆนะครับไปโยนตรงกลางนึกทื่อก็ไม่ไม่ค่อย work นะครับ มานี่เหรอ มานี่แล้วอยู่ไหน
อืม
มันจะนิ่งๆมันจะไม่มีอะไรครับดึงจมเลยหลุดไปนะครับ โอ้ขี้ปลานิลเต็มเลยเมื่อคืนปลานิลขึ้นเยอะว่ะ
เออมันขึ้นดึก
อันนี้อันนี้อ้าวเห็นอะไรขาวๆใต้น้ำนอนแอ่งแมงเลย อีกหนึ่งแต้มนะครับตรงนี้ครับ
อืม
ตายเลี้ยว
ใช่
<laughs> ตายเลี้ยวตายเลี้ยว
นี่
นี่ครับผมโอ้นี่หัวโตของจริง ตอนนี้นะครับหัวโตนะครับ
โอ้ต้องเอาแล้ว
ตัวก็ต้องเอานะครับ
มันตายแล้ว เฮ้ยโดนเว้ย
ฮะ
โดน
โดนเหรอ อ่ะปลาตายน้ำตื้นนะครับโดนอีกตัวนะครับผม
เอ้ยไอ้สวย
ไปสวยเหรอไหนวะ
อ้วนวะ อ้วนเนี่ย
ไหนวะ อีอ่ะ โอ้ยอ่ะกืนเบ็ดครับสบายใจได้ครับติดลูกกระเดือก ติดอยู่ในไส้มัน โอเคครับผมไส้นี้กำลัง
โอ้หลุดหลุดหลุด
กำลังหวานเจี๊ยบอ้าวหลุดนี่ว่า
หลุดหลุด
ทะลุมาได้ไงวะ
นี่แหละมันจะกินอย่างนี้แหละเนี่ย
เออหลุดได้นะครับ
มันหลุดกันเนี่ย
ไส้นี้แหละเนื้อหวานเจี๊ยบ โอเค โอ้ยโอ้ยไอ้นู้นตุ้มๆเว้ยอ้าวไม่ใช่นึกว่าป่าติด
ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ยทำไมมันวิ่งออกไปอ่ะ
เบ็ดเรา จมเลยอุ้ยนี่ก็โดน
อ่ะโอ้นี่ตายเว้ย เออถ้าน้ำมันไม่ขึ้นอีกแต่ระดับนี้ข้างในนี้ก็มาใส่ได้อยู่นะ แต่มันจะขึ้นอีกดีวันนี้ น้ำจากไรอ้อยลงมานะครับ ลงมาเรื่อยๆครับน้ำก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้ น่าจะมาซ้ำไม่ได้แล้วแหละวันนี้ก็น่าจะมีต่อพวกนี้มาแล้ว
นี่ไซส์เดียวกันเลย
อืมโดนโดนอันนี้ครับเมื่อกี้น้ำยุบยุบอยู่นะครับ เป็นปลาว่ายออกไปอยู่ ตัวยังอยู่ไหม
ว่ายก็หลุดเลย
เมื่อกี้มันว่ายออกไปอะ ว่ายมันขึ้นออกไปเลยอะ อยู่ไหม
เริ่มเป็นแล้ว เฮ้ยอยู่อยู่
อยู่ไหม อยู่ครับ เออแต่เมื่อกี้ไม่แบบว่ายไปทางนี้นะ ว่ายเป็นคลื่นออกไปเนี้ยฮะ
ของใหญ่ ของใหญ่
อุ้ยของใหญ่เหรอ ว้าย มีไฮไลท์หน่อยโอ้โหใหญ่เดียวหัว
โอ้ยใหญ่แต่หัว เว้ย
ใหญ่เดียวหัว
เห็นหัวแม่งโคตรใหญ่เลยอะ
เออโดนช็อตบ่อย
เนี่ย
เออโอเคได้อยู่มีเนื้ออยู่
แต่โอ้ถ้าว่าถ้ามันตัวสมบูรณ์เป็นเกือบโลเลย
นี่ เออ บ่อนี้เจอปลาช่อนหัวโตเยอะ ตายนะครับ ขาวอยู่นี่ครับ เอ้ยพันตายน้ำตื้นเลยว่ะ ยังสดติงอยู่เลย โอ้ยไม่สดแล้วจะได้เหรอ
นะ
เมื่อกออกแล้วนะ
ไหนต้มให้แมว
ก็ไม่แมว ตัวนี้ติดแต่ได้หัวค่ำมันไว้
แค่ติดตั้งแต่เราลงไป
เออ อันนู้นอันเดียวใช่ไหม
อืม ไม่มีปลาดุกนะก่อน
มีปลาดุก
ไม่มีไม่เห็น
มีแต่ไม่เคยเจอเรา มันตกได้กัน พม่าก็บอกปลาดุกเยอะ มันยิงมานะตัวเป็นโลมันยิงไม่โดน
ใต้น้ำ
อะไร
ผม
อ้าวมีตรงนี้เหรอ โอ้โห
มีดิ ดูไม่ดีเอง
อยู่ใต้น้ำก็โฟมอันนี้
บอกแล้วว่าเก็บไม่หมดเลย
แล้วมีตัวไหมนะ
รู้
ไม่รู้อ่ะดึงจมไปเลย ตัวเล็กๆก็จมนะเพราะว่าโฟมเราเล็กนะครับ
ดึงเข้าใต้
อะไรเหรอ
น่ากว่า ดึงเข้าใต้ดินเนี่ย ไหลขึ้นมาด้วย กินในรูอะ
ดึงลงรูก็ต้องเป็นปลาไหลดิครับ เฮ้ยยังไง อันนี้ดึงลงรูนะครับปลาไหลจริงครับผม
โอ้โห
เป็นไง <laughs> ปลาไหลมาจนได้ครับไหลใหญ่ครับผม ใส่ครึ่งโล <laughs> ฮะบอกแล้วมันต้องออกจากรูแหละปลาแถวนี้แหละ ตอนน้ำแห้งก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ยังสดอยู่ไหม
สุดดิขึ้นไกล
ถึงตายนะครับผมปลาไหล วับวับวับ ยูได้ปลาไหลตัวหนึ่งน้ำหนักดีเว้ย อ่าแจ๋ว ไปยังไม่หมดครับวนเพิ่มฝั่งนู้นนะครับ วนไปวนไป
น่าโดนปะ
น่าโดนไหม
มุดอยู่ใต้หญ้านะ
มุดใช่ไหม หลังนี้มุดนะครับโฟมมุดอยู่ อึ๊บ อ่าหลังนี้มีการดึงนะครับจะมีผลงานเปล่าก็ไม่รู้นะ ฟับ ฟับลื่นแท้ไม่มีนะครับ
อ้าวนี่ไง
หืม
นี่
ตรงนี้น้ำตื้นมีไหม
นี่
อ่าถ้าน้ำตื้นจะจะโดนนะครับ ไหนอ๋อเป็นด้วย ช่อนเนื้อหวานๆนะครับ ไซส์นี้คือหวานนะครับ ปลาขอนนะ <laughs> เฮ้ยใหญ่อยู่
หันหัวโต
<laughs> อ่ะแถวนี้น้ำตื้นๆนะได้ลุ้นกันต่อนะครับ ตื้นมิดต่อเฉยๆอย่างนี้น่าลุ้น อันนู้นไม่โดน
หมดแล้วเนี่ยวะ
คอดไว้ตรงไหน
นี่ข้างหน้าหลังสุดท้าย
หน้าเราสุดท้าย หมดแล้วนะครับผมตรงนี้น่าเสียดายนะแถวนี้น้ำตื้นๆทั้งนั้นเลยนะครับที่จะวนกลับไปตรงนู้นนะ แต่ว่าเบ็ดเราหมดก่อนนะครับ อ่ะหลังสุดท้ายข้างหน้านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาเดินสำรวจตรงนี้ทีว่ามันหายจริงแล้วเราลืมใส่ก็ไม่รู้ ระยะมันหายไปหนึ่งหนึ่งระยะ
มันก็หาย
เมื่อคืนน้ำมันไม่ได้ขึ้นมาถึงตรงนี้ ดึงเหรอ
โดนโดน
ฮะยังอยู่ด้วยเหรอ
อืม
โอ้โหดึงกระโดดกระเด็นมาพันต่ออยู่ตรงนี้อ้าวมีแต้มครับผม นี่น้ำตื้นๆอย่างนี้แหละที่อยู่ของปลาช่อนมัน
น้ำน่าอยู่ข้างล่าง
จับด้วย
ไหนมันหวาน
นี่แหละหวาน หวานเจี๊ยบ
หลังนี้ก็น่าโดน
เออน่าจะโดนเดี๋ยวมาดูตรงนี้อันสุดท้ายอยู่ไหน
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ ขอดไว้อ๋อโอเคหลังสุดท้ายนี้นะโดนนะครับผม เดี๋ยวเราไปตามหาหลังที่หายไปแป๊บนึงแค่ตรงนี้แหละ น่าจะอยู่ระยะนี้แหละน้ำมันเมื่อคืนน้ำมันอยู่ระยะนี้
ถูกไหมของคน
ฮะ
ถูกไหม
ถูกเหรอ
ใส่นี่ขึ้นมานี่มานี่
เออโอเคหมดแล้ว อ่ะผลงานวันนี้นะครับผมเช้านี้ นี่กี่ตัวแต้มวะไม่ได้นับวะ ถ่ายไปถ่ายมาเราก็ไม่ได้นับนะ เท่าที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละทั้งหมดนะครับผมแต่เช้านี้เมื่อคืนสี่แต้มนะครับที่ติดเบ็ดนะครับแล้วก็ไม้ฟันอีกสองแต้มปลานิลอีกสองแต้มนะครับ ฉากฟันเราก็ถ่ายไม่ดี
ท่านสองเห็นสอง
<laughs> โอเคนะครับผมได้เยอะนะถือว่าได้เยอะได้ประมาณสามกิโลได้นะ อันนี้ก็กิโลครึ่งกว่าๆเกือบสองนะครับเนื้อเนื้อปลาเนื้อนะครับโอเคครับผมนี่ครับชอบกดไลค์กดแชร์ครับโอ้โหปลาไหลตัวใหญ่นะ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับตรงนี้คงไม่ได้มาแล้วละน้ำมันขึ้นนะครับวันนี้ก็ขึ้นอีกซอกแล้วถ้าน้ำขึ้นเข้ามาในป่าเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเราวางแถวนี้มันไม่กินหรอกปลาช่อนนะครับต้องแบบน้ำขึ้นไปใหม่ๆมันถึงจะกินนะครับโอเคครับผมอย่าลืมกดใช้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ